สวัสดีค่ะหลายๆคนนะคะก็ถามเข้ามาเกี่ยวกับภาวะผมร่วงหรือว่าผมบางเป็นหย่อมนะคะภาวะผมร่วงและผมบางเป็นหย่อมเนี่ยเป็นภาวะที่เจอได้บ่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีตั้งแต่อาการนะคะไม่รุนแรงเป็นแค่หย่อมเดียวเล็กๆหรือว่าบางคนเนี่ยมีอาการรุนแรงคือลามทั่วศีรษะแล้วก็ยังลามไปยังขนบริเวณอื่นได้ด้วยนะคะอย่างเช่นบางคนมีขนคิ้วหรือว่าอาจจะมีตรงบริเวณตัวที่ผมหายไปเป็นหย่อมๆนะคะซึ่งภาวะผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยเกิดจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกตินะคะซึ่งจริงๆแล้วภาวะผมร่วงเป็นหย่อมโดยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถหายเองได้ภายใน 1-3 เดือนค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะก็จะมีกลุ่มคนไข้บางกลุ่มค่ะที่ไม่สามารถหายเองได้นะคะซึ่งการรักษาเนี่ยเราก็จะมีการรักษาหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการทานวิตามินหรือว่าการฉีดตัวยาเข้าไปลดการอักเสบนะคะและยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มเล็กๆนะคะที่มีภาวะผมบางเป็นหย่อมที่รักษาไม่หายนะคะซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องมารักษาด้วยการปลูกผมค่ะ